วันนี้นะครับเราจะมาสอนวิธีการต่อการ์ด capture ให้กับเจ้าตัวโทรศัพท์มือถือนะท่านผู้ชมนะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ iOS หรือว่า Android นะครับสามารถใช้ได้เลยนะ ตัวนี้นะครับการ์ด capture เนี่ยมีหน้าที่นะครับในส่วนของการนำภาพและเสียงเข้าคอมพิวเตอร์นะท่านผู้ชมนะ โดยใช้สายนะครับมันจะมี สอง อย่างนะแบบใช้สายกับไม่ใช้สายนะครับแบบไม่ใช้สายผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะท่านผู้ชมนะ ส่วนใช้สายตัวเนี้ยต้องไปซื้อเจ้าตัวการ์ด capture มานะ หรือเขาจะเรียกว่า video capture card นั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะ ตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ราคาถูกมากนะฮะราคาไม่เกิน สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สั่งซื้อไว้ให้ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะท่านผู้ชมนะทุกอย่างจะอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเลยนะเป็นพวกลิงก์สั่งซื้ออุปกรณ์ต่างๆนะครับสามารถไปซื้อมาได้นะอ่ะเดี๋ยวเราจะแกะกล่องให้ดูกันก่อนเลยนะครับเจ้าตัวนี้นะท่านผู้ชมนะโอ้มามาแกะกล่องกันเลยนะครับให้ดูสั้นๆนะนี่เปิดมาข้างในนะครับมันก็จะมีในส่วนของอุปกรณ์นะครับกับแผ่นคู่มือแค่นั้นแหละคู่มือไม่ต้องอ่านหรอกนะครับท่านผู้ชมนะเพราะว่ายังไงคุณก็ดูคลิปผมอยู่แล้วนะครับคนดูนะอืมจากนั้นนะครับเมื่อแกะออกมาเราจะเจอกับเจ้าตัวการ์ด capture ตัวนี้นะครับหรือว่า capture card ตัวนี้นะท่านผู้ชมนะนี่นะครับตัวนี้จะเป็นในส่วนของ ยู เอส บี สองจุดศูนย์ นะท่านผู้ชมนะ ยู เอส บี สองจุดศูนย์ นะครับแล้วก็มีพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ ออกมานะอันนี้เขาเรียกว่าพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับท่านผู้ชมนะจะส่งได้ทั้งภาพและเสียงนะครับอืมตัวนี้นะครับจะเป็นยี่ห้อ Acasis นะท่านผู้ชมนะเออ Acasis นะฮะท่านผู้ชม แล้วก็สเปคเขาจะบอกด้านหลังเลยนะท่านผู้ชมนะมันเป็นอลูมิเนียมอัลลอยนะครับ เอ บี เอส วัสดุนะฮะแล้วก็เป็นในส่วนของ interface แบบ เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็ในส่วนของ ยู เอส บี สองจุดศูนย์ ในรุ่นโมเดลของรุ่น เอช ดี สามสิบเอ็ด นะท่านผู้ชมนะตัวนี้เป็น เอช ดี สามสิบเอ็ด นั่นเองนะครับสามารถเชื่อมต่อได้ Full เอช ดี นะท่านผู้ชมนะนี่ Support Support Full เอช ดี นะครับอ่าอยู่ที่ประมาณอ่าสามสิบและหกสิบ frame rate นะท่านผู้ชมนะอืมนี่นะสามารถใช้ได้ทุกระบบเลยไม่ว่าจะเป็น Windows อ่า Linux หรือว่า Mac โอ เอส นะท่านผู้ชมนะอืมประมาณนี้เนาะตัวนี้เป็นการ capture นะครับวิธีการใช้งานนะท่านผู้ชมนะขั้นแรกเราต้องไปโหลดในส่วนของเจ้าตัวโปรแกรม โอ บี เอส ก่อนนะโอเคนะครับท่านผู้ชมนะจากนั้นนะครับให้เราทำการมาที่ Google นะแล้วก็โหลด โอ บี เอส ลงได้เลยนะครับพิมพ์คำว่า OBS Studio นะ นี่นะครับ ปึ๊บเข้าไปได้เลยนะฮะจากนั้นก็ดาวน์โหลดได้เลยนะครับเลือก Windows นะนี่มันก็จะขึ้นมุมบนขวามือหรือด้านล่างซ้ายมือนะเราก็ทำการดาวน์โหลดให้เสร็จสิ้นแล้วก็ติดตั้งได้เลยนะครับโอเคนะครับท่านผู้ชมนะจากนั้นเมื่อติดตั้งเสร็จสิ้นนะครับก็ทำการเข้าเจ้าตัวโปรแกรม โอ บี เอส เข้ามาได้เลยนะฮะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวผมจะเข้า โอ บี เอส กันนะครับ นี่เข้า โอ บี เอส นะนี่นะฮะเมื่อเราเข้า โอ บี เอส มาแล้วนะครับมันจะขึ้นมาแบบนี้เลยนะท่านผู้ชมนะวิธีการที่ง่ายที่สุดนะครับให้กดคำว่า Optimize just for recording นะท่านผู้ชมนะวิธีการเราต้องดูก่อนนะครับว่าเราจะนำไปสตรีมเกมหรือว่าอัดหน้าจอเกมนะท่านผู้ชมนะสตรีมเกมก็คือถ่ายทอดสดเกมนั่นเองนะครับส่วนอัดหน้าจอนะฮะก็จะเป็นแบบว่า อัดมาแล้วก็มา cast เกมลงไปแล้วก็ไปลง YouTube ลง TikTok อะไรพวกนี้นะท่านผู้ชมนะ อันนี้ต้องดูก่อนนะครับว่าเราต้องการทำแบบไหนนะอ่าจริงๆแล้วมันทำได้ทั้งสองอย่างเลยนะครับท่านผู้ชมนะเราก็ให้ง่ายที่สุดนะครับผมแนะนำนะใครสำหรับที่อยากจะสตรีมเกมก็เลือกด้านบนนะครับใครที่อยากจะเอาไปอัดหน้าจอก็เลือกด้านล่างนะท่านผู้ชมนะ อันนี้ก็แล้วแต่เนาะสำหรับผมเนี่ยผมจะเลือกในส่วนของอ่าด้านล่างนะเพราะผมจะอัดหน้าจอเกมเนาะเลือกด้านล่างนะครับเป็น Optimize just for recording นะฮะท่านผู้ชมนะเป็นบรรทัดที่สองนะอันนี้สำหรับอ่า recording ก็คืออัดหน้าจอนะส่วนสตรีมจะอยู่ด้านบนนะครับก็เลือกอันอันที่สองแล้วกันเนาะแล้วกดคำว่า next ได้เลยนะครับจากนั้นนะครับตรงนี้นะครับมันจะขึ้นมานะครับมีคำว่า use current ขึ้นมาให้กดเลือกตรงนี้ไว้แหละถูกต้องแล้วนะฮะท่านผู้ชมนะอ่าหรือว่าเลือก หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี ก็ได้นะเลือก หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี ไว้นะครับแล้วก็เลือกตรงนี้นะครับ เอฟ พี เอส นะเป็น หกสิบ นะฮะท่านผู้ชมนะเป็น หกสิบ ไว้นะตรงนี้นะครับนี่หกสิบ แล้วกดในส่วนของ next เลยนะครับเห็นคำว่า next ไหมกดเข้าไปได้เลยนะฮะจากนั้นนะครับมันจะขึ้นมาแบบนี้นะฮะท่านผู้ชมนะนี่ recording อะไรอย่างนี้ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะ อ่าเป็นบอกข้อมูลต่างๆว่าเราอัดไปแล้วเนี่ยหรือว่าสตรีมไปแล้วเนี่ยมันจะออกมาประมาณไหนนะครับเราก็กดในส่วนของ apply setting ได้เลยนะครับให้มันทำอัดให้ให้มันทำให้แบบอัตโนมัติได้เลยนะท่านผู้ชมนะจากนั้นกดขยายหน้าจอขึ้นมานะครับส่วนต่อมานะครับให้เราทำการนำเจ้าตัวการ์ด capture acasix ตัวเนี้ยมาเสียบนะครับกับคอมพิวเตอร์ของเราหรือว่าโน้ตบุ๊กของเรานั่นเองนะท่านผู้ชมนะพอร์ต สองจุดศูนย์ นะพอร์ตไหนก็ได้นะครับตัวนี้นะมันมันได้แค่ สองจุดศูนย์ นะพอร์ตไหนก็ได้นะครับให้มองดูที่ด้านล่าง คอมพิวเตอร์เราเลยหรือว่าข้างโน้ตบุ๊กเรานะท่านผู้ชมนะ นี่นะฮะของผมก็จะเสียบเข้าไปเลยนะครับท่านผู้ชมนะเห็นไหมพอร์ต ยู เอส บี นะตรงนี้เป็นพอร์ต ยู เอส บี เหลี่ยมๆเนี่ยนะท่านผู้ชม ฟึบเสียบเข้ามาแล้วนะมันก็จะตึ้งขึ้นมานะครับแต่ก็จะมีไฟขึ้นนะอันนี้รอสักครู่หนึ่งนะครับนี่นะฮะท่านผู้ชมนะมันจะมีไฟขึ้นมานะครับแบบนี้เลยนะครับเป็นสีฟ้านะจากนั้นนะครับให้เราทำการนะครับนำโทรศัพท์เรามาเนาะท่านผู้ชมนะนี่นำโทรศัพท์เรามานะครับแล้วก็วางไว้ก่อนนะฮะให้เราดูนะครับว่าโทรศัพท์มือถือของเรานี่เป็นพอร์ตแบบไหนนะอันนี้คือพอร์ต Type C นะครับจะเป็นแบบนี้นะท่านผู้ชมนะต้องมีอ่าเหมือนแบบเป็นรูปวงรีแบบนี้เลยนะท่านผู้ชมนะอันนี้เฉพาะในมือถือ Android นะส่วนใหญ่จะใช้ Type C หมดแล้วในราคา ห้าพัน ขึ้นไปนะครับท่านผู้ชมนะจะใช้ Type C กันหมดแล้วนะฮะอืมไม่ได้ใช้รุ่นเก่านะมันจะมี Type C หรือว่า ยู เอส บี C อ่าเวอร์ชันหนึ่ง สอง สามนะท่านผู้ชมนะอันนี้ก็เป็น ยู เอส บี เวอร์ชันสามนะผมแนะนำนะโทรศัพท์ใครต้องดูก่อนนะว่ามันเป็น ยู เอส บี C เวอร์ชันสามขึ้นไปหรือเปล่านะต้องเป็นเวอร์ชันสามนะครับมันถึงจะส่งภาพและเสียงได้นะท่านผู้ชมนะอืมมานี่อย่างนี้นะจากนั้นเราก็ไปซื้อในส่วนของเจ้าตัวสาย เอช ดี เอ็ม ไอ to Type C นะท่านผู้ชมนะนี่จะเป็นอย่างนี้นะครับอันนี้คือ เอช ดี เอ็ม ไอ นะด้านนี้นะครับด้านนี้จะเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ ส่วนด้านนี้จะเป็น Type C นะท่านผู้ชมนะอืมต้องดูนะ ต้องไปดูมานะครับว่ามันเป็นแบบไหนนะต้องซื้อรุ่นนี้นะถึงจะโอเคนะครับเพราะว่ามันไม่ได้ต้องต่ออะไรเยอะนะฮะอืมเราจะเปิดออกมานะครับอันนี้ผมจะสอนในส่วนของ Android ก่อนเนาะ iOS ต้องรอก่อนนะครับรอคลิปหน้านะท่านผู้ชมนะอืม ปึ๊บคลี่มันออกมานะนี่มันจะมีสองด้านนะครับเป็นอ่าในส่วนของเอ่อ เอช ดี เอ็ม ไอ กับ Type C นะจากนั้นเราก็เสียบเข้าไปได้เลยนะครับเสียบเข้าไปกับตัวนี้ได้เลยอันนี้ไม่ต้องลง driver อะไรเลยนะท่านผู้ชมนะเสียบเข้าไปได้เลยฟึบนี่แค่นั้นพอจากนั้นนะครับก็นำมาเสียบกับโทรศัพท์มือถือของเรานะท่านผู้ชมนะแนะนำนะต้องเป็น Type C สองจุดศูนย์ นะท่านผู้ชมอ่า สามจุดศูนย์ ขึ้นไปนะถึงจะส่งภาพและเสียงได้นะครับถ้า สองจุดศูนย์ มันส่งได้แค่ภาพนะอืมฟึบอย่างนี้ใช่ไหมนี่กดเปิดออกมาแล้วนี่อันนี้นะเรายังไม่ได้ทำอะไรนะคนดูนะเสียบไว้ก่อนนะครับจากนั้นนะท่านผู้ชมนะเราไปที่คอมพิวเตอร์ของเรานะฮะนี่จากนั้นเรามาที่คอมพิวเตอร์ของเราเลยนะท่านผู้ชมนะให้ไปเราทำการให้ไปกดบวกนะครับมุมล่างซ้ายมือนะเห็นไหมมุมล่างซ้ายมือนะกดบวกขึ้นมานะครับแล้วก็ไปเลือกในส่วนของคำว่า Video Capture Device นะกดติ๊กขึ้นมาจากนั้นนะครับก็ตั้งชื่อเลยนะอันนี้แล้วแต่ว่าใครจะตั้งชื่ออะไรผมจะตั้งชื่ออ่าเป็น เอช ดี สามสิบเอ็ด นะเพราะว่ามันเป็นชื่อรุ่น เอช ดี สามสิบเอ็ด เนาะตั้งตามผมก็ได้นะจากนั้นกดโอเคนะครับจากนั้นนะครับมันจะขึ้นมาแบบนี้นะอันนี้ไม่ต้องตกใจนะผมทำในโน้ตบุ๊กเนาะมันก็จะขึ้นกล้องมาเลยนะครับไม่ต้องตกใจนะผมจะเลือกในส่วนของคำว่า device นะท่านผู้ชมนะ device ติ๊กขึ้นมาปุ๊บเราเลือกคำว่า เอช ดี สามสิบเอ็ด นะท่านผู้ชมนะเห็นไหม เอช ดี สามสิบเอ็ด วิดีโอกดติ๊กเข้าไปฟึบนี่เห็นไหมขึ้นมาเลยนะครับไม่ต้องลง driver อะไรเลยนะท่านผู้ชมนะจากนั้นนะท่านผู้ชมนะให้เลื่อนลงมาด้านล่างสุดเลยนะครับเลื่อนลงมาด้านล่างสุดนะเลื่อนลงมาด้านล่างสุดฟึบนะครับให้เลือกตรงนี้นะ capture audio ตรงนี้นะครับให้เป็นในส่วนของ wave out นะ wave out ตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมนี่ปึ๊บจากนั้นก็กดโอเคนี่มันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับเป็นหน้าต่าง interface ต่างๆนะครับเดี๋ยวผมจะขยับตรงนี้ขึ้นมานิดหนึ่งให้ทุกคนเห็นชัดนะฮะอืมมันจะขึ้นมาสาม layer นะครับในส่วนของอ่า Desktop Video เอช ดี สามหนึ่งศูนย์ นะฮะท่านผู้ชมนะแล้วก็ในส่วนของไมโครโฟนนะฮะอันนี้คือเสียง main หลักนะเสียงจากคอมพิวเตอร์เลยนะครับอันนี้คือเสียงอันที่สองนี่คือเสียงจากเจ้าตัวโทรศัพท์มือถือของเรานะท่านผู้ชมนะนี่โทรศัพท์มือถือของเรานะนี่เห็นไหมเอออันที่สามนี่คือในส่วนของไมโครโฟนนะท่านผู้ชมนะเราจะ add เข้าไปนะครับใครที่มีไมโครโฟนหรือว่ากล้องเว็บแคมอะไรก็เสียบเข้าไปแต่ผมเป็นโน้ตบุ๊กนะผมเสียบมันจะมีอยู่ในตัวอยู่แล้วนะท่านผู้ชมนะเพราะฉะนั้นผมจะไปปรับตั้งอย่างแรกก่อนเลยก็คือในส่วนของอ่าปิดเจ้าตัวเมนูสองไว้นะท่านผู้ชมนะ เอช ดี สามสิบเอ็ด นะผมจะไปคลิกที่ไข่ปลาสามจุดตรงนี้ฝั่งขวามือคลิกขึ้นมาจากนั้นนะครับไปเลือกที่คำว่า Hide นะท่านผู้ชมนะนี่ Hide Hide พูดผิด Hide นะท่านผู้ชมนะนี่ Hide ปึ๊บอย่างนี้นะฮะมันก็จะดับหายไปนะครับจากนั้นนะท่านผู้ชมนะ Desktop Audio ผมจะลดลงมานะครับเหลือประมาณ สามสิบห้า อ่า สามสิบห้า ขีดตรงนี้นะหรือว่าลบสิบเก้า เดซิเบลนะครับนี่เสียงมันจะได้ balance กันนะจากนั้นผมก็จะลดในส่วนของไมโครโฟนลงมานิดหนึ่งนะครับให้มันอยู่ไม่เกินแตะสีอ่าไม่เกินแตะสีเหลืองนะท่านผู้ชมนะจากนั้นนะครับผมจะทำการปรับตั้งนะครับในส่วนของไมโครโฟนนะท่านผู้ชมนะผมจะติ๊กไปที่คำว่าไมโครโฟนนะครับเห็นไหมนี่ตรงนี้ไข่ปลาสามจุดนะติ๊กขึ้นมาอย่างนี้ปุ๊บแล้วก็เลือกไปในส่วนของ property แล้วก็เลือกในส่วนของ device default ตรงนี้นะท่านผู้ชมนะ ให้เลือกเป็นในส่วนของไมโครโฟนตัวนี้นะครับ ไมโครโฟนติดเครื่องนะ ต้องดูนะครับว่าชื่อของไมโครโฟนของเรามันชื่อว่าอะไรนะ อันนี้ต้องเลือกให้ถูกนะฮะท่านผู้ชมนะ อันนี้ผมเป็นโน้ตบุ๊กนะ ผมก็จะเลือกอันนี้นะครับ นี่ไมโครโฟนติดเครื่องนะ จากนั้นนะครับผมก็จะติดติ๊ก use device ตรงนี้ไว้นะครับ เพื่อไม่ให้มันแบบว่าเปลี่ยนหรือหาย จากนั้นกดโอเค ฮัลโหล test ฮัลโหล นี่เห็นไหม เสียงอาจจะยังไม่ขึ้นนะ เสียงไมค์นะครับ ผมจะทำการเปิดไมค์ ฮัลโหล test ฮัลโหล นี่มาแล้วนะ ฮัลโหล test ฮัลโหล หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม test นี่เห็นไหม พยายามไม่ให้มันติดแดงมากนะ เสียงเวลาเสียงพูดนะครับ เสียงพากย์นะ ฮัลโหล test ฮัลโหล นี่นี่ประมาณนี้ก็พอนะครับ นี่ ให้มันได้ประมาณนี้นะ เขาเรียกว่า balance เสียงนะครับ แบบนี้นะ จากนั้นนะท่านผู้ชมนะ ผมจะทำการแบบว่าเข้าเกมนะครับ เข้าเกมเจ้าตัวโทรศัพท์มือถือได้เลยนะครับนี่นะ ผมจะทำการเข้าเกมนะ เดี๋ยวผมจะไปเล่นสักเกมหนึ่งให้ดูเลยแล้วกัน นี่นะฮะท่านผู้ชมนะ ท่านผู้ชมจะเห็นเส้นเสียงนะครับ เห็นไหมเส้นเสียงมันจะเริ่มขึ้นมาแล้วนะครับ ดูดูนะดูนะ เห็นไหมเส้นเสียงนะครับ จะอยู่ตรงนี้นะฮะ นี่เวลาเล่นฟึบเสียงมันก็จะออกมาที่เจ้าตัวลำโพงคอมพิวเตอร์เราเลยนะท่านผู้ชมนะ อ่า ถ้ามันเบาไปเราก็แค่ปรับเพิ่มนะฮะ นี่ ถ้ามันเบาไปเราก็แค่ปรับเพิ่มนะครับ อืม นี่นะฮะ เป็นไงล่ะ ใช้งานได้อย่างดีเลยนะคนดูนะ ผมบอกให้ ว้าว แหลมเลยนะคนดู เสียงออกจริงนะฮะท่านผู้ชมนะนี่ อ่าเดี๋ยวผมเพิ่มเสียงสุดๆให้ทุกคนฟังนะครับ นี่นะฮะ เสียงออกจริงนะฮะ ออกจริงนะครับ อืม ราคาแบบใช้ได้เลยนะดูนะ นี่เสียงคือเสียงออกนะครับ ไม่ได้มิกหรืออะไรทั้งสิ้นนะ ใช้งานได้ปกติเลยแล้วก็ภาพก็ค่อนข้างที่จะคมชัดนะครับ เออ นี่ ใช้ดีเลยนะคนดูนะ มาเดี๋ยวเราจะลองไป test ให้ดูแบบ หินหินจะจะตากันเลยนะครับท่านผู้ชมนะ มา ฟ้าบมาดูนะ คนดูนะ ผมจะ test ให้ดูนะครับ จากนั้นนะครับ ผมจะทำการกดอัดนะ กดอัดก็คือกดตรงนี้นะครับ เห็นไหม เห็นไหม จะมีคำว่าในส่วนของ start กับ record อ่า มันจะมีในส่วนของคำว่า start streaming กับ start record นะ start streaming คือ stream นะท่านผู้ชมนะ ถ้ากดไปปุ๊บมันจะ stream นะครับ แต่ถ้ากดตรงนี้นะครับ start record นะฮะ จะเป็นการแบบว่า อ่า อัดหน้าจอนะท่านผู้ชมนะ อัดเกมที่เราต้องการ cast ลงนะ แต่ผมจะทำการแบบว่า อ่า กด start record เนาะ เพราะว่าใครที่อยากจะ stream ก็กดไปเลือกตรงนี้ได้เลยนะครับ กด record ก็กดตรงนี้ได้เลยนะ วิธีการแบบว่าสอนวิธีการ stream ก็อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเนาะ ท่านผู้ชมเนาะไปดูกันได้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะทำการแบบว่ากดไปที่คำว่า start record เนาะ นี่มันก็จะมีเจ้าตัวแดงๆตรงนี้ขึ้นมานะท่านผู้ชมนะด้านล่างเนี่ยเห็นไหมด้านล่างเนี่ยครับ เห็นไหมมันจะบอกนะครับ ในส่วนของอ่าตอนนี้เราอัดไปกี่วินาทีแล้ว แล้วก็ในส่วนของเอ่อเจ้าตัว ซี พี ยู เนี่ยทำงานเท่าไหร่นะครับ เอฟ พี เอส เท่าไหร่นะท่านผู้ชมนะโอเคเนาะมาเราจะมาลองเล่นกันเลยนะท่านผู้ชมนะให้ทุกคนเห็นนะครับ นี่ใช้งานได้จริงนะเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูนะครับ เปรียบเทียบด้านหลังนะฮะ นี่นะฮะท่านผู้ชมนะ เป็นไงใช้ได้เลยนะครับ เกมอื่นก็อัดได้นะท่านผู้ชมนะ เกมอื่นก็อัดได้หมดเลยนะครับ อันนี้ออกทั้งภาพและเสียงนะ แล้วก็มี delay น้อยนะท่านผู้ชมนะ ต้องพูดว่ามันมี delay น้อยมากนะครับท่านผู้ชม ยังไงก็ลองไปหาซื้อกันได้นะครับสำหรับเจ้าตัวการ์ด capture นะครับที่มีชื่อว่า เอช ดี สามสิบเอ็ด นะท่านผู้ชมนะ เอช ดี สามสิบเอ็ด จาก เอกสิทธิ์นะท่านผู้ชมนะเออลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเลยนะท่านผู้ชมนะยังไงก็ไปซื้อกันได้นะครับในส่วนตัวนี้นะ แล้วผมจะทิ้งในส่วนของอ่าลิงก์ซื้อสายด้วยเหมือนกันนะลิงก์ซื้อสายตัวนี้ไว้ด้วยเหมือนกันนะเป็นสายอ่า เอช ดี เอ็ม ไอ ทู Type C นะท่านผู้ชมนะอืมก็วิธีการต่างๆ แล้วก็ลิงก์ซื้อเนี่ยผมจะทิ้งไว้ให้ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปทุกอย่างเลยนะท่านผู้ชมนะยังไงก็ไปทำกันได้นะครับท่านผู้ชมนะอ่ะในส่วนต่อมานะครับวิธีการต่อผ่านเจ้าตัวมือถือ iOS นะท่านผู้ชมนะหรือว่ามือถือ iPhone i หรือว่า iPhone iPad เนี่ยก็ใช้วิธีการเดียวกันได้เลยนะท่านผู้ชมนะส่วนใหญ่ใน iPad รุ่นใหญ่จะเป็นในส่วนของ Type C แล้วนะท่านผู้ชมนะมันไม่ใช่ตูดแบบนี้นะอันนี้เป็นตูด Lightning นะซึ่งผมใช้ สิบสาม Pro Max จะเป็นตูด Lightning นะตั้งแต่ สิบสี่ อ่า Pro Max ลงมานะครับก็จะเป็น Lightning หมดเลยนะ Lightning มันจะเป็นหัวแบบนี้นะท่านผู้ชมนะนี่เป็นหัวแบบนี้นะครับอืมซึ่งมันจะแตกต่างจากเจ้าตัว Type C นะ Type C มันจะเป็นหัวแบบนี้นะครับอืมอันนี้ Type C นะส่วน ฝั่งขวานี่ Type C ฝั่งซ้ายนี่จะเป็นในส่วนของ Lightning นะ Lightning จะใช้กับในส่วนของ iPhone นะท่านผู้ชมนะแต่ว่าจะเป็น iPad รุ่นใหม่ก็จะเป็น Type C กันหมดแล้วนะท่านผู้ชมนะอืม นะครับต้องดูก่อนนะว่าเป็นพอร์ตแบบไหนนะครับสายชาร์จเราเป็นแบบไหนนะอ่ะอย่างแรกนะครับเราก็ต้องไปซื้อเจ้าตัวนี้มาก่อนนะตัวนี้นะครับเขาเรียกว่าอะแดปเตอร์นะอะแดปเตอร์อ่า ตัวนี้นะครับจะเป็นในส่วนของอะแดปเตอร์ เอ วี to HDMI นะท่านผู้ชมนะในหัว Lightning นะครับอืมตัวนี้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ซื้อไว้ให้ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเนาะสำหรับใครที่อยากไปซื้อนะครับหัวก็จะหัวด้านปลายเสียบเข้ากับโทรศัพท์มือถือตัวนี้นะครับจะเป็นในส่วนของ Lightning นะฮะ อันตัวนี้จะเป็นในส่วนของ HDMI นะครับแล้วก็เสียบสายชาร์จพร้อมกันได้เลยนะท่านผู้ชมนะอืมมา เราจะมาสอนต่อเลยขั้นแรกนะครับให้เราทำการนะครับเอาโทรศัพท์เราขึ้นมาก่อนนะครับแล้วก็เสียบเข้าไปนะตรงตรูดมันเลยนะครับปั๊บนะครับอย่าลืมนะไปซื้อตัวนี้นะครับลิงก์อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะแนะนำนะครับให้ให้เป็นของมือหนึ่งนะท่านผู้ชมนะดีที่สุดนะครับของแท้นะท่านผู้ชมนะอ่าที่จริงของเทียบก็ได้ผมจะทิ้งลิงก์ซื้อของเทียบไว้ด้วยแต่ว่ามันอาจจะเสียบติดบ้างไม่ติดบ้างนะอันนี้ก็ต้องแล้วแต่คนนะครับอ่าต่อมานะครับท่านผู้ชมนะอ่าเราก็ใช้คำว่า access to อ่ากดตัวนี้นะครับกดตกลงได้เลยนะครับท่านผู้ชมนะ อืมปั๊บอย่างนี้นะฮะโอเคนะครับต่อมานะครับท่านผู้ชมนะให้เรานะครับทำการแบบว่าเอาเจ้าตูดตรงนี้มานะแล้วก็เอาสาย HDMI เสียบเข้าไปนะครับนี่นะสาย HDMI จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับนี่สาย HDMI จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะเห็นไหม นี่นะผมจะทิ้งลิงก์ซื้อไว้ให้เนาะเป็น เอช ดี เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ซื้อ HDMI ไว้ให้นะครับท่านผู้ชมนะแนะนำยี่ห้อ Ugreen นะครับยี่ห้ออื่นก็ได้นะแต่แนะนำ Ugreen นะครับ จากนั้นนะครับเราจะทำการแบบว่าเสียบลงไปเลยนะนี่เสียบลงไปเลย ฟึบอย่างนี้นะฮะ อืมจากนั้นนะครับก็เอาอีกด้านหนึ่งนะนี่มันจะมีสองด้านเนาะอีกด้านหนึ่งนะครับของ HDMI นะฮะมาเสียบกับเจ้าตัวการ์ด capture ตัวนี้หรือว่า capture card ตัวนี้นะฮะ เสียบเข้าไปได้เลย ฟับนี่อย่างนี้นะครับ จากนั้นนะครับก็เอาเจ้าตัวสาย ยู เอส บี ของการ์ด capture เห็นไหมตัวนี้นะฮะ นี่ ไปเสียบกับเจ้าตัวโน้ตบุ๊กหรือว่าคอมพิวเตอร์ของเรานั่นเองนะนี่นะท่านผู้ชมนะผมจะทำการเสียบเข้าไปเลยนะครับในช่อง ยู เอส บี นะ อันนี้เสียบช่องไหนก็ได้นะครับ เพราะมันเป็นสีดำมันเป็น สองจุดศูนย์ นะ อืม ตัวการ์ด capture นี้ราคาไม่เกิน สามร้อย บาทนะยังไงก็ไปซื้อกันได้เสียบฟึบนะฮะนี่มันก็จะรอนะครับ มันจะมีไฟสีฟ้าขึ้นมานะครับ โอเค เสร็จสิ้นนะ จากนั้นนะครับท่านผู้ชมนะก็ไปโหลดเจ้าตัวโปรแกรม โอ บี เอส ลงมาแล้วก็ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ วิธีการเนี่ยผมจะแปะไว้ให้เนาะท่านผู้ชมเนาะ เมื่อทำการลงเสร็จสิ้นมาแล้วนะครับท่านผู้ชมนะให้ไปในส่วนของเจ้าตัว ตรงนี้นะช่องสองนะ ตรงคำว่า source นะ แหล่งที่มาตรงนี้นะครับ ก็กดบวกให้เลยนะครับ กดบวกขึ้นมานะครับ ตรงนี้นะ ฟึบขึ้นมานะฮะ จากนั้นนะก็ให้เราทำการไปเลือกที่คำว่า Video Capture นะท่านผู้ชมนะฟึบอย่างนี้ แล้วก็ตั้งชื่อนะ ผมจะตั้งชื่อคำว่าเจ้าตัวการ์ดตามการ์ด capture เลยนะ ก็คือ เอช ดี สามสิบเอ็ด นะครับ ตั้งตามผมก็ได้ เอช ดี สามสิบเอ็ด เพราะว่าสินค้าตัวนี้มันเป็น เอช ดี สามสิบเอ็ด เนาะท่านผู้ชมเนาะ ลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะ ฟึบจากนั้นนะครับเราก็กดโอเค จากนั้นมันจะขึ้นมาแบบนี้นะ อันนี้เป็นคอมพิวเตอร์ของผมนะครับ มันเป็นกล้องเว็บแคมนะ อันนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ มันจะขึ้นมาก่อนนะฮะ จากนั้นให้ไปดูที่คำว่า device นะ ตรงนี้นะครับ กดติ๊กลงมานะครับ แล้วก็เลือกคำว่าวิดีโอนะ อืม จากนั้นนะครับ เมื่อมันขึ้นจอดำมาแบบนี้นะครับ ไม่ต้องตกใจนะท่านผู้ชมนะ นี่ รอมันสักแป๊บหนึ่งนะ ให้เปิดเครื่องมาก่อนนะครับ อืม รอมันสักแป๊บหนึ่งมันจะขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ คือขึ้นมาแล้วนะ ก็ไม่ต้องไปเลือกอะไรนะท่านผู้ชมนะ ไม่ต้องเลือกอะไรเลย เป็น default เลย เลือกลงมาด้านล่างสุดเลยนะท่านผู้ชมนั้นลงมาด้านล่างสุดนะครับ เลือกคำว่า video capture ตรงนี้นะครับ เห็นไหมนี่ ตรงนี้นะ เลือกคำว่าตรงนี้นะ audio output mode นะ ตรงนี้นะ video capture กดติ๊กขึ้นมานะครับ แล้วก็เลือกในส่วนของ wave out นะ แล้วกดคำว่าโอเค เห็น สาม เส้นตรงนี้นะครับ เป็น สาม เสียงนะ อันนี้เป็น desktop audio นะท่านผู้ชมนะ desktop audio ก็คือในส่วนของอ่าเสียงจากโทรศัพท์มือถือทั้งหมด เสียงจากโทรเสียงจากคอมพิวเตอร์ทั้งหมดนะครับที่ออกมานะ ส่วนตรงนี้นะครับ เอช ดี สามสิบเอ็ด นี่จะเป็นในส่วนของเอ่อเจ้าตัวเสียงที่ออกจากการ์ด capture หรือว่าโทรศัพท์มือถือของเรานั่นเองนะท่านผู้ชมนะอืมส่วนต่อมานะครับตรงนี้ไมค์นะเป็นไมโครโฟนนะอันนี้ผมแนะนำให้เสียบเข้าไปนะใครที่ใช้ไมค์เสียบแยกก็ต้องเลือกให้ถูกนะจากนั้นนะครับก็ตั้งตามผมได้เลยนะท่านผู้ชมนะอย่างแรกก็คือ Desktop Audio ตรงนี้นะครับควรวางไว้อยู่ตรงที่ประมาณเลข สามสิบ นะนี่ประมาณเลข สามสิบ นะนี่เวลาเสียงมันออกนะครับตัวตรงนี้นะครับ เอช ดี สามสิบเอ็ด นะให้มาที่เจ้าตัวรูปไข่ปลานะครับกดติ๊กขึ้นมาหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็กดคำว่า Hide ตรงนี้นะครับ Hide ตรงนี้นะท่านผู้ชมนะกดติ๊กเข้าไปฟึบมันจะเป็นการแบบว่าซ่อนมันไปนะจากนั้นนะครับไมโครโฟนนะท่านผู้ชมนะไมโครโฟนนี่ให้ไปกดที่เจ้าตัวไข่ปลาสามจุดนะกดติ๊กขึ้นมาหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ไปเลือกที่คำว่า property นะแล้วก็เลือกดูนะท่านผู้ชมนะกดติ๊กขึ้นมานะตรงคำว่า device นะเลือกขึ้นมานะครับแล้วก็เลือกดูนะครับจาก default อะไรพวกเนี้ยเลือกลงมานะให้เป็นในส่วนของไมโครโฟนนะฮะไมโครโฟนของเราเราเสียบสมมติว่าเป็น ยู เอส บี ไมโครโฟนมันจะขึ้นคำว่า ยู เอส บี ไมโครโฟนแต่ถ้าเราใช้ไมโครโฟนในส่วนของคอมพิวเตอร์ติดเครื่องอยู่แล้วหรือว่าโน้ตบุ๊กมันก็ขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับก็ไม่ต้องเลือกอะไรนะกดกดติ๊กมันไปได้เลยนะเป็นติ๊กไมโครโฟนนะเลือกมันไปนะเออถ้าไม่อยากปวดหัวก็เลือก default แต่ว่า default เสียงมันจะปนกันนะท่านผู้ชมนะแนะนำให้ทำตามผมดีกว่านะครับกดติ๊กขึ้นมาอย่างนี้ไมโครโฟนนะจากนั้นกดติ๊กแบบผมเลยนะ use device นะครับท่านผู้ชมนะ กดโอเค แล้วก็เลื่อนในส่วนของเจ้าตัวไมโครโฟนตรงนี้นะครับ ไม่ให้มันเกินสีสีเขียวนะ ตรงนี้นะไม่ให้เกินสีเขียวนะครับ อืม แล้วลองพูดดูนะ ผมจะเปิดไมโครโฟน ฮัลโหล test หนึ่งสองสามฮัลโหล test ฮัลโหล test หนึ่งสองสามฮัลโหล test เห็นไหมจะเห็นอ่าแถบเสียงขึ้นมานะท่านผู้ชมนะ โอเคนะครับ จากนั้นนะท่านผู้ชมนะให้เราทำการนะครับ ลองเข้าเกมดูนะท่านผู้ชมนะ เกมอะไรก็ได้เดี๋ยวเราจะทำการเข้าเกมไปเลยเนาะ นี่ มาแล้วนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเราลองเล่นดูนะครับ เสียงจะออกปกติเลยนะฮะท่านผู้ชมนะแล้วภาพค่อนข้างชัดนะ โอ้นี่เป็นไงล่ะแหลมไหมคนดู ขับใช้งานได้จริงเลยนะคนดูนะนี่ ใช้งานได้จริงผมบอกแล้วคนดู ไม่ได้มูไม่ได้ make sense ไม่ได้อะไรเลยนะครับท่านผู้ชมนะ เห็นไหมบอกแล้วนะครับ ไม่ได้มู มาคนดูนะเราจะลองอัดวิดีโอให้ดูนะครับ ให้ไปเลือกที่ปุ่มสีแดงนะเห็นไหมคำว่า start and start record นะท่านผู้ชมนะ อันนี้ผมจะอัดวิดีโอเนาะผมก็จะเลือกที่คำว่า start record ส่วนใครต้องการ stream ก็กด start streaming นะท่านผู้ชมนะอันนี้แล้วแต่นะแต่ผมจะทำการแบบว่าอ่า start record ดูนะครับ มันก็จะขึ้นสีแดงด้านล่างนะครับเห็นไหมด้านล่างขวามือนะท่านผู้ชมนะ บอกว่าเราอัดไปกี่นาทีแล้วนะท่านผู้ชมนะ ถ้าเราต้องการยกเลิกอัดก็กดหยุด stop ตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือว่ากดหยุดไว้ก่อนก็ได้นะท่านผู้ชมนะ แต่ว่าถ้าต้องการยกเลิกนะกดคำว่า stop record นะท่านผู้ชมนะ มาเราจะมาลองวิ่งให้ดูนะครับท่านผู้ชมนะ นี่ เสียงจะมี delay นิดนึงนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้เป็นส่งผลอะไรมากนะท่านผู้ชมนะ แต่ว่าถ้าใครแบบว่าเอาไปเล่นจริงจังเลยนะท่านผู้ชมนะ อันนี้ต้องไปปรับตั้ง ต้องหาซื้อตัวที่มันแบบว่า เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ ตัวที่มันมีช่องแจ็คหูฟัง สามจุดห้า ต่อออกมานะท่านผู้ชมนะ นี่ โคตรดีโคตรดีนี่เห็นไหม นี่ภาพออกแล้วนะท่านผู้ชมนะ เป็นไง นี่ถ้าเราต้องการหยุดอัดก็กดตรงนี้ได้เลย stop record นะท่านผู้ชมนะอืมแค่นั้นแหละนะครับ แล้วก็ไปดูไฟล์ของเรานะ ไฟล์อยู่ที่ไหนเอ่ยก็ไปดูเอานะครับ ผมจะทำการเปิดไฟล์ผมเนาะ นี่นะฮะท่านผู้ชมนะ ไฟล์มันจะอยู่ในคำว่าวิดีโอนะ ฟึบกดขึ้นมาแล้วก็ลองเล่นดูนะครับ
คอร์ดดูนะครับ มันก็ขึ้นสีแดงด้านล่างนะครับเห็นไหมด้านล่างขวาผู้ชมนะ
เห็นไหม เสียงออกมาหมดนะ
แต่ว่าถ้าใครแบบว่าเอาไปเล่นจริงจังเลยนะท่านผู้ชมนะอันนี้ต้องไปปรับตั้งต้องหาซื้อตัวที่มันแบบ
อ่าโอเคนะครับท่านผู้ชมนะก็ใช้งานได้ปกติเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวอ่าการ์ด capture ตัวนี้นะท่านผู้ชมนะเออ capture card ตัวนี้นะครับนี่นะครับวิดีโอ capture card acasishd thirty-one นะท่านผู้ชมนะลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะครับผมจะแปะไว้ให้เนาะท่านผู้ชมเนาะในส่วนของอ่าเจ้าตัวทั้งลิงก์ซื้อเจ้าตัวการ์ด capture นะท่านผู้ชมนะการ์ด capture ตัวนี้นะฮะแล้วก็สาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับนี่สาย เอช ดี เอ็ม ไอ ต่างๆนะครับแล้วก็ในส่วนของเจ้าตัวแปลงนะท่านผู้ชมนะแปลงจาก iPhone ออกมานะครับอืมแปลงจาก iPhone ออกมานะก็คือเจ้าตัวอ่า เอช ดี เอ็ม ไอ to เอ วี นะท่านผู้ชมนะนี่ตัวนี้นะครับอืมส่วนใครแบบว่าใช้ iPad Type C รุ่นใหม่ให้ใช้ตัวนี้นะท่านผู้ชมนะส่วนใครนะครับที่ใช้ iPad นะครับเป็น Type C นะก็ซื้อตัวนี้ได้นะครับตัวนี้เนี่ยผมจะทิ้งลิงก์ซื้อไว้ให้น้องนี่มันจะเป็นหัว Type C นะท่านผู้ชมนะเห็นไหมหัว Type C ตัวนี้เลยนะครับสามารถซื้อได้เลยนะครับตัวนี้ก็เสียบแล้วก็ต่อการ์ด capture ได้ซื้อตัวนี้นะที่มันมีในส่วนของอ่าพอร์ตต่อออกที่มี เอช ดี เอ็ม ไอ นะท่านผู้ชมนะนี่ เอช ดี เอ็ม ไอ เท่านั้นนะท่านผู้ชมนะถึงจะต่อออกได้นะใครที่ใช้ iPad นะครับก็วิธีการ setting ต่างๆก็ตามนี้เลยนะครับประหยัดงบลงไปมากเลยนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับท่านผู้ชมนะสำหรับวันนี้BIGCOKEขอตัวลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมนะลิงก์ซื้อทุกอย่างอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปหมดแล้วนะครับมีข้อสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็ถามเข้ามาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับท่านผู้ชมนะสำหรับวันนี้BIGCOKEขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ BIGCOKE Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้า